ครับ สวัสดีครับ พบกับเราครับ แม่น้อยหนาน้องเพชรจ้าแฟมิลี่ครับผม ครับเมื่อมึงนี่ครับ มาดูลูกชายครับ ตอนแดดร้อนๆนี่ทำอะไรครับนี่แดดร้อนๆนี่ทำอะไรเนี่ยฮะ แดดร้อนๆครับนี่แดดช่วงเที่ยงๆนี่ครับประมาณบ่ายโมงนะครับทำอะไรดูเล่น โอ้ไงลมแห้งครับ ดีนะครับที่มีลมนะครับผมวันนี้ครับผม ดีบ่ฮ้อนปานไหนกับฮ้อนนะครับแต่ว่าดีมีลมครับมีลม โอ้ดูครับโชว์แล้วโชว์แล้วทำอะไรครับลูกทำอะไรทำอะไร โอ้ยนอนเกียดหญ้าแม่มุนเบิดเลย จะได้กินไหมนี่ครับ เสียงนะครับ ช่างทำงานบ้านพ่อพจน์นะครับยังไม่เสร็จครับเสียงจะดังครึมครามครมครามอยู่นะครับผม ไม่ได้นอนนะครับ เอา ทำอะไรจะรอดไปฝั่งไหนนะฮะ อืมอืม อาบน้ำให้ผมอีกนิดหนึ่ง ใช่ไหมลูกอาบให้หน่อย โอ้ลมเย็นดีเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะตกใจยังตกใจยัง ตกใจอะไร เสียงกระดิ่งดังดีบ่ครับกองแรงกองแรงแล้ว ยาเด้อนั่นยาเด้อนั่นของแม่หน่อยเด้อนั่นนะเห็นบ่ นั่นนั่นนั่นเอากันแล้ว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 ที่ญาติยังนะเอา แย่งขาดกับแม่หน่อยครับผม หญ้าอ่อนอ่อน แล้วก็ ลูกเล่นครับเละเลยครับไม่กินเลยนี่ ไปอาบน้ำนะแม่ไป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 อาบน้ำอีกไปไปอาบน้ำเด้อไปไป ไปอาบน้ำนะแม่หน่อยเด้อ ไปเลยไปอาบน้ำเลย กินได้อยู่บ่ ไปไปไปอาบน้ำกับแม่ไป จูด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 ปุ่นปุ่นเว้ยมาคัดหนึ่งอยู่นี่เนาะคัดดีคือแม่แต่เนาะ ไปเลยปุ่นเห็นน้ำแล้วเห็นน้ำแล้วไปเลยปุ่น ครับเห็นน้ำแล้วเลียนใส่แล้วอยากอาบน้ำแล้วไปไปลูกไป ฉีด ไปเลยเลยอาบน้ำปุ่นแม่เย็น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 เร็วน้ำแม่ไปไป ไปเลย อ่าบ่ไปจ่อยฮะฮะ ฉีดใส่ตัวเลยครับ นอนบ่อิ่มครับ ตกใจตื่นบ่อยครับ ทำอะไร เอา เอาขึ้นโชว์เลยทีนี้ขึ้นโชว์เลยไปแล้ว เอาไปแล้วไปไหนน้อหนูเนาะ ไปใส่ละครับไปใส่ละครับ โอ้ยอย่าเล่นของเมียครับวันนั้นบ่ได้กินในนั้นบ่ได้กินในนั้นนะเมืองครับเมืองตีนครับ โอ้ยมุนเบิดแล้วเนาะหยาแม่ อืมหลอดบ่ได้วันไหนก็ไปคุ้มหลอดเนาะ หลอดไม่ได้ยังดันลอดอยู่ ได้อาบน้ำเลย เย็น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 แหละ เล่นน้ำแล้วผลอาบน้ำก็ไม่น้อยแล้ว แต่ว่าพอลือเปิดอ่างไว้อยู่ได้เปิดคอกไว้แต่ว่าบ่ลงอ่างครับ เอาอีกแหละ เอาอ่างยับเข้ามาพี่อยู่ติ โอ้ยยับก็มีแต่เปิดออกแต่งใหม่เท่าละเนาะ ไปแล้วอึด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 ยุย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 ถือน้ำมึงแน่ถือน้ำเหรอฮะ ฮะฮะ ถือน้ำเหรอเออออกไปอาบข้างนอกเลยไปไปคุณ ไปไปนั่นนั่นนั่นไปญาติสายยางแม่เหรอได้แบบนั้นนี่ แย่งสายยางไม่หน่อยแล้วครับผมเฮ้ย เอ้ มึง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 โอ้ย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  โอ้ยไปญาติสายยางจังไหนลูก อย่าแย่งดิ ไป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 อาบน้ำเร็วเร็ว ไปอาบน้ำเร็ว ไปอาบมันแล้วไปโอ้ซ้ำนี่ก็อุ่นแล้วโอ้สิเล่นดินครับ มึงเปึ๊บ เปึ๊บสิเล่นดินสิเล่นดินดิเฮ้เฮ้ เฮ้เฮ็ดหยัง ทำอะไรทำอะไร ทำอะไรกับผ้าปูที่นอนฮะ เต้ ระวังเด้อระวังนอนลุกบ่ได้เด้ เอาเอา มึง ปึ๊บ ตุมุติมิตุมุติมิวิ่งไปวิ่งมาครับ มาเล่นพี่เลยอย่าไปกวนแนวกินแม่เลย ก็บ่ต้องมากวนพ่อเลย <laughs> เออเห็นว่านั่นเอ้ยไม่หน่อยอาบน้ำหอยยาย <laughs> ตกใจเออนั่นเห็นว่า เออนั่นได้อาปากกินน้ำแล้ววันนี้ฮะ ให้ออกไปข้างนอกก็อยากไปดูดูแม่ครับดูแม่ครับ แม่ขุดหลุมอีกแล้วขุดหลุมอีกแล้วดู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 ครับดูการขุดนะครับ ดูการขุดหลุมนะครับ อืมสุดยอดเลยนะครับ เห็นลูกเล่นไม่ได้ครับก็จะเล่นอย่างนี้แหละครับประท้วงครับ โอ้ยคัน ออกไปข้างนอกวะลูกพุ่นล่อไปทั้งพุ่นออกไปข้างนอกไปไปไปหาแม่ไปลูกไป พุ่นไปพุ่นไปพุ่นไปพุ่นเร็ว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  ฮะฮะฮะ หยังน้อนี่น้อเฮ็ดหยังน้อเฮ็ดหยังน้อคันหรือหยังคันดิ คันติ ไปแล้ว มึงแม่โกยไว้ ลูกก็จะไปนอนเกียก โกยแล้วก็ให้ลูกไปนอนเกียกนอนจริงเดี๋ยวบัดนี้เอาเอา เอานี่ว่าที่ว่าโกยแล้ว ลูกลงแล้วลูกบ่ได้นี่นี่แบบเดียวกันนี่ตัวนี้ เอา ถือว่าโอเคครับ เต็มที่เลยนะครับนี่ <laughs> สนุกมากครับโอ้ นี่แหละครับได้เล่นน้ำ อาบดินนี่ก็โอเคแล้วครับ สุขภาพร่างกายก็แข็งแรงแล้วใช่ไหมลูกอึ๊บ คุณนะคุณนะคุณนะฮิ ฮิฮิ ฮิ มึงครับดูนะครับตัวแม่นะครับดูนะครับดูเลยเห็นไหม อ่า ร่าเริงจัง นี่ อ่า เด็กน้อยทำไมถึงเป็นแบบนี้ทำไมถึงสดชื่นแจ่มใสดีจังลูกฮะ เอ้ยเดี๋ยวดูดูนะครับดูโชว์โชว์โชว์ดูโชว์ครับอุ้ย อ่าโชว์เป็นโชว์เป็น อี ตกใจวะ ตกใจเสียงลมใช่ไหมลูก อาบน้ำให้ดำปื้อเป็นช้างเผือกอีกครับผม ดู ฟังเสียงถูครับ ถู เนี่ยไม่เห็นหอตาครับพ่อพ่อแม่แม่ครับเห็นหมด หาตะมองถู เอาเอา ถูอุ้ยยยยตกใจอะไรตกใจโอ้ดวงแม่กอดไว้ โอ้โอ้สิเลียนไปหยาดไม่หน่อยแล้ว เลียนไปหยาดสายยางไม่หน่อยครับ ปุ๊บโอ้ยเฮ้ยได้ยังนอนเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 เอาเอาวิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งเอาเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยได้อะไรเฮ้ยมึงเล่นไหม ไปแล้ว อ่า สนุกคึกคืนนะครับตอนแดดร้อนๆนี่ <laughs> อืม อ่า ครับสำหรับคลิปนี้ก็ครับผมเลยขออนุญาตครับ อย่าลืมครับช่วยกดไลค์กดแชร์ครับกด subscribe กดติดตามครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจดีๆครับ สำหรับชาวช่อง YouTube ทุกช่องครับผมผมเลยขอขอบคุณครับทางโครงการองค์การสวนสัตว์ครับ ที่เอื้อเฟื้อสถานที่นะครับผม ครับ สวัสดีครับ